ได้พร้อมนะครับนี่
ปลาร้าเท่าไหร่ปลาร้าจักบาท
ปลาร้าจักบาท
23
23 บาท
ดีบ่ดี
ปลาร้าเดี๋ยวดีดีครับดีดีมีอะไรไปดี
มีมาม่าไวไว
มาม่าไวไว
เท่าไหร่ลูปี
มาม่าเท่าไหร่มาม่าเท่าไหร่
19ลูปี
ฮะมาม่า19
แม่นบ่
โอ้ก็ถือเลยว่ารสดี
24
24 24 บาท
บ่บ่บ่บาลาบาย crazy 22
22 22เช็ค22 22เชเกลนะครับ
หมูดีสวัสดีครับผมลูปี้สวัสดีครับท็อปอิสราเอล
อ๋อ
ลูชอบดีดี
ครับผม
number หนึ่งครับครับครับ
สวัสดีครับท็อปอิสราเอล
สวัสดีครับ
วันนี้จะพามาชมรถช็อปไทยนะครับ Name บาลาไบ name บาลาไบ
บาลาบายโอลี
บาลาไบโอลี่นะครับ
แม่นบอก
Name บาลาไบ
แล้ว
แม่นแล้วโอ้
10 บาทครับ
10 บาท ผู้เว้าอีสานได้พร้อมนะครับนี่
ปลาร้าเท่าไหร่ปลาร้าจักบาท
ปลาร้าจักบาท
23
23 บาท
ดีบ่ดี
ปลาร้าเดี๋ยวดีดีครับดีดีมีอะไรไปดี
มีมาม่าไวไว
มาม่าไวไว
เท่าไหร่ลูปี
มาม่าเท่าไหร่มาม่าเท่าไหร่
19ลูปี
ฮะมาม่า19
แม่นบ่
โอ้ก็ถือเลยว่ารสดี
24
24 24 บาท
บ่บ่บ่บาลาบาย crazy 22
22 22เช็ค22 22เชเกลนะครับ
หมูดีบ่มีกระดูก
เออมีกระติบข้าวด้วย หมู มีหมูด้วย
มีกระดูกเท่าไหร่
โอ้
เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
55ครับกิโลหนึ่ง
อ๋อกิโลละ55เชเกลนะครับ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ก็มี
39ลูปี
มีทุกอย่างนะแม่
โอ้
39ดีบ่ดี
ดี
ดี
ครับผม โอ้
เท่าไหร่
เท่าไหร่
59
ปลาหมึกปลาหมึกย่างปลาโอ้ไม่ใช่ปลาหมึกแช่แข็งนะครับ
ไม่มีปัญหา
โอ้เหล้าขาวเหล้าขาว
18เหล้าขาว
เหล้าขาว
บอกหนึ่งบ่
บวกหนึ่งเอามาขายเอาเป็นขวดเลย
เหล้าขาวบอกหนึ่ง680
680
แม่นบ่
โอ้
เหล้าขาวหนึ่ง
เหล้าขาวหนึ่ง
59ดี
59ดี
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีโอ้
155
ข้าวเหนียวยี่ห้ออีสานนะครับ
แม่นแล้ว
โอ้
ลูปีบ่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาโอ้สวัสดีนะครับ
คำคำ
ให้ชมรถช็อปนะครับโอ้อันนี้นักศึกษาเรารถช็อปดีรถช็อปดี
ใช่ใช่ใช่
วละใบกระตุบกระตุบได้
บ่มีปัญหาเส้น
เซนก็ได้โอ้มีเอามีเหล้าให้กินพร้อมโอ้มีเหล้าให้บวกพร้อม
ว้า
สุดยอดเลยว่ะรถช็อปนี่ไหมวละใบไออันนี้โฮเซโอโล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 ใบใบ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
เฮ้ย
ไทยเร็ว
โบกโบกโบกเออโบกโบกนึ่งคนให้เอาให้โบกพร้อมนี่ อันนี้ตัวซื้อยังก็
บ่มีปัญหาครับ
ฮะ ชื่อเตี้ยนะครับเตี้ยนะครับน้องเตี้ยนะครับนักศึกษานักศึกษาลาวลาวลาว same same Thailand speak same same Thailand โอ้ย one โบก one โบก
ว้าวนี่ครับ
สุดยอดสุดยอดตบตบตบโอ้รถช็อปบาลาไบ name โอลี่
โอลี่
โอลี่โอ้
โอลี่ดีครับ
อันนี้โฮเซบาลาไบ next week
มิกมิก
ไอ כסף
מתי כסף בחוץ?
เกณฑ์
บ่มีปัญหาครับ
อันนี้ Messenger โอเค อันนี้ Messenger WhatsApp บาลาไบ
บ่มีปัญหาครับ
โอเค
มี
อันนี้โฮเซ TikTok อันนี้เป็นเพื่อนใน TikTok ผมด้วยนะครับ
טלפון, בעל הבית עולי, אני רוצה לוצ'אפ, אני? 10 นาที
นี่
10 นาที เร็ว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 ครับ
เร็ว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 ครับ บาลาไบ อันนี้ไทยแลนด์โฮเซ โอ้ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเลย โอ้ อันนี้ช็อปของสดใหม่ดีเว้ย โอ้ จะบ่ได้เซ็นช็อปนี้ป่าวะ โอ้ ของสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ซื้อยังเกาะ ตัวซื้อยังเกาะ สัง สังนะครับ สัง อันนี้ก็จะมาซื้อของนะครับ
บ่มีปัญหา
มาม่า
ใจสด บ่มีปัญหาครับ
จ้า ใจสด ใจสด
ตัวนี้ดี ตัวนี้ลูกช็อปดี อยู่นี่ดีครับ
ดีดีดี บาลาไบ อันนี้โฮเซ อันนี้โฮเซ כסף בחוץ
บ่มีปัญหาเทเลฟนอันนี้
โอเค ครับ
วันที่ 30 วันที่ 30 วันที่ 15 ฮัลโหล בעל הבית เทเลฟน אני רוצה จ่ายสด
10
จ่ายเส้น บ่มีปัญหาครับ
12 12
วันที่ 12
12
เทเลฟน ลูกพี่ บ่มีปัญหา คนไทยแลนด์ เบียร์ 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 บ่มีปัญหา
เบียร์ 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 one box กามา
135 เชเกล
โอ้ โอเค
ดี
ดี ดีครับ ดี
ลีโอ ช้าง
ลีโอ ลีโอ ช้าง ลีโอ ลีโอ
135 same same ครับ
ครับ
ช้าง ลีโอ 140 ครับ
140 ครับ โอ้ อันนี้โฮเซ อันนี้ speak บ่ได้ 12 12 แล้วพี่บอยเนาะ
วันที่ 12 ครับ
12 ครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวบอก โอ้ อันนี้น้องเอามาม่าไปแล้วนะครับ มาม่าไปแล้ว นี่
22 บาท
อาการหนัก เดี๋ยวจะบอกคนมาอีก เดี๋ยวจะบอกคนมาอีก อันนี้รถช็อปบาลาไบโอลี่นะครับ โอ้ ขอบคุณมากๆ นะครับ
โอ้ ครับ
ครับผม โอ้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้เจอกันวันที่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีไทยแลนด์
สบายดี Top Israel number one
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ